อือหือ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับในช่อง SARUNพันกว่าเรื่อง Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ต้องบอกกันว่า วันนี้เรามาพักผ่อนครับ เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนครับผม เป็นน้ำน้ำพุร้อนนะครับ ข้างหลังนี่จะเป็นบ่อน้ำพุร้อนนะครับ ของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มากินข้าวเที่ยงนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ ก็ได้มีโอกาสถ่ายทำคลิปนะครับ มา นี่อยู่ที่จังหวัดลำปางครับ นี่เมนูแรกก็เป็นมาดูครับ นี่ตำปลาร้าตำปูปลาร้ากุ้งสด นี่กุ้งสด แล้วก็ตำไข่เค็ม ไข่โพดไข่เค็ม แล้วก็มีคอหมูย่าง ไก่ย่างอ่ะเพื่อเป็นการไม่รอช้าครับ นี่อุ้ยอยากกินข้าวขนาดครับ นี่ เอา เข้าคำยังไงครับ เอา กินพอนะ โอ้ตำกุ้งสด เอา คำแรกยอก อือหือ เหมาะ อือหือ อือหือ อืม กุ้งสดๆอืม อือหือ โอ้สุดยอด อืม เพื่อนๆคนไหนที่อยากมาเที่ยวครับ หรือว่าตามมาพักผ่อนนะครับ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เรากำลังไข่ต้มก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้กำลังต้มอยู่นะครับ อยู่ในบ่อธรรมชาตินะครับ เป็นบ่อน้ำพุร้อน อือหือ อืม ข้าวโพดไข่เค็ม อืม ทำยังไงยอก อืม อืม อือหือ ข้าวเหนียว เหนียวจริงอ่ะ
ทำไม
อือหือ อืม มาลอง คอหมูย่าง เอา ยอก อือหือ โอ้ย อือหือ อือหือ ขออนุญาตใช้มือครับอาจจะเลอะหน่อยครับ อือหือ ไก่ย่าง อืม ทำใหญ่ยอด อือหือ ต้องขอตัวไปก่อนครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ มาอีกคำหนึ่ง เอา หยอก อือหือ อือหือ อือ อือหือ ครับ